เป็นไงแม่วันนี้
เป็นเมื่อย
ถ้าวันไหนมีปัญหายังไงก็ค่อยเข้าหาหมอเนาะรอกันนะรอกันนะแม่นะจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิริชัยนามทรรศนีย์นะครับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพอหลังจากจบตอบกลับมาใช้ทุนที่กาฬสินธุ์นี่เลยก็อยู่กาฬสินธุ์ตั้งแต่ใช้ทุนเลยครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบการทำงานในชนบทตั้งแต่เราเรียนแพทย์แล้วนะคือการไปอยู่ของเราเนี่ยน่าจะช่วยคนได้ได้เยอะแล้วก็มีประโยชน์เยอะมากกว่า นั้นก็เลยตั้งใจแต่แรกว่าอยากไปอยู่ในชนบทตอนแรกก็คิดว่าจะมาอยู่แค่ช่วงใช้ทุนสัก สองสาม ปี มารู้ตัวอีกทีก็ สิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลย คนไข้ในชนบทเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โรคอย่างเดียวเขามีสภาพความเป็นอยู่ก็ลำบาก การเดินทางมารักษาโรงพยาบาลก็ลำบากและยังมีข้อจำกัดอื่นๆของชีวิตอีกหลายอย่างฉะนั้น ตอนแรกที่เราเป็นหมอเราก็มุ่งแต่รักษาโรคอย่างเดียวจึงพบว่าอึดอัดใจมาก อึดอัดมากเพราะว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าแบบเราพยายามรักษาคนไข้ไม่ร่วมมือคนไข้ไม่ช่วยเราเลยหรือทำไมคนไข้แบบดื้ออย่างนี้นะฮะแต่พอเวลา ดูอยู่ไปอยู่ไปเราเข้าใจคนไข้มากขึ้นเราก็รู้ว่าจริงๆไม่ใช่เขาไม่ได้ดื้อเขาไม่ได้ไม่อยากรักษาตัวเองแต่ว่ามันมีข้อจำกัดในชีวิตหลายอย่างที่หมอเนี่ย ต้องลงไปช่วยเขาหรือต้องสร้างระบบที่ไปโอบอุ้มเขาให้มากกว่าแค่การรักษาโรคอย่างเดียวงั้นเราก็เลยเราก็เลยใช้ concept ว่าการรักษาคนหรือการดูแลความทุกข์ พอเรา มุ่งไปที่รักษาคนดูแลความทุกข์เนี่ยเราเข้าใจความทุกข์ของคนมากขึ้น พอเราเข้าใจความทุกข์ของคน ขอบเขตการรักษากว้างขวางขึ้น เราก็สามารถดูแลคนได้มากขึ้นจนตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าเราก็สามารถดูแลคนได้ทุกมิติและทำให้สุขภาพเนี่ยมันดีขึ้นกว่าที่ที่เราเคยทำมาในอดีตมากนะครับ น้องฟลองเป็นเด็กที่ได้รับอุบัติเหตุทางสมอง กระทบเทือนสมองทำให้หลังจากนั้นก็หมดสติไม่รู้สึกตัวต้องได้เข้า ไอ ซี ยู อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็กลับมาที่มารักษาต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์แล้วก็ในสุดก็กลับมาอยู่บ้าน ซึ่ง เราได้ดูแลน้องฟลองมาเนี่ยประมาณหนึ่งปี ทีมก็ได้เข้ามาช่วยดูแลหลายเรื่องทั้งในแง่ของการให้การให้ความรู้การเอาอุปกรณ์การแพทย์มาช่วยส่งให้แล้วก็มาเปลี่ยนสายต่างๆมาให้ที่บ้านเพื่อลดภาระของญาติไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเวลาหรือไม่ต้องเหนื่อยกับการเข้าไปติดต่อกับโรงพยาบาลซึ่งเพราะว่าแค่ญาติดูแลน้องฟลองเนี่ยคนเดียวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นภาระที่หนักมากอยู่แล้วการที่ทีมเข้ามาช่วยก็ทำให้ญาติมีกำลังใจที่ดูแลต่อไปแล้วเราก็ทำให้คนไข้ของเราดีขึ้นสังเกตได้จากน้องฟลองเนี่ยอยู่บ้านมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่เคยมีโรคแทรกซ้อนที่ต้องกลับเข้าไปนอนรักษาในโรงพยาบาลอีกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันหนึ่งของการดูแลที่บ้านที่เราเรียกว่า home ward นะครับ
ตอนแรกเป็นเจ้าชายนิทราเลยค่ะ มีแขนขาจะกระดุกก็ไม่ได้ กระดุกกระดิกไม่ได้ค่ะ เมื่อก่อนเขาจะไม่เป็นอะไรเขาจะเฉยๆ แต่ตอนนี้เขาจะเห็นหมอคุณหมอมาเขาจะร้องไห้ตลอด ขอบคุณค่ะที่ทางหน่วยแพทย์ทุกๆท่านที่มา ช่วยน้องฟ้องอะค่ะ ทำให้อาการดีขึ้นมากเลยค่ะ
ผู้รักษาเนี่ยหรือหมอหรือจะเป็นทีมรักษาเองเนี่ยต้องละเอียดอ่อนในชีวิต
ปวดที่สุด
ค่อยๆหาว่าจุดพลิก
ตอนลุกนั่งตาให้ปวดจักคะแนนครับ
ของคนนั้นคืออะไรการที่เราจะหาจุดพลิกของเขาได้คือเราต้องเข้าใจตัวเขาจริงๆ
ให้เบิดเลยแมันบอโอ้ปวดคักเลยเนาะ
นะฮะแล้วก็หลายคนที่เราในที่สุดเราหาจุดพลิกเขาเจอได้เนี่ยเขาก็กลับมาจากคนที่เป็นคนพิการคนไร้ค่าคนไม่มีประโยชน์เป็นภาระของครอบครัวกลายเป็นคนที่สามารถทำงานได้หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ดูแลตัวเองได้นั้น จึงเป็นที่มาของคำว่าการรักษาด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์และการรักษาด้วยการ ใช้ความละเอียดอ่อนในการรักษาในการดูแลเพื่อมนุษย์จึงเป็นหัวใจของการดูแลสิ่งผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้รับก็คือความสุขใจ ผมเชื่อผมรู้สึกว่าการเป็นแพทย์ในชนบททำให้ผมได้ทำเหมือนสิ่งที่เรียกว่า ทำตามความฝันหรือทำตามอุดมการณ์ ของตัวเองได้ หลายปีที่ผ่านมาการเป็นแพทย์ชนบทสิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจสุดก็คือรอยยิ้มของคนมากกว่าฮะทั้งรอยยิ้มของผู้ร่วมงานที่มีความสุขที่เขาได้ไปดูแลคนผมคิดว่านี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมเวลาทำงานในชนบทนะฮะ
ให้ให้ความปรึกษาให้อะไรดีมากเลยครับ คือว่าถ้าเราอะไรไม่รู้ก็จะท่านจะบอกเลย บอกว่าอ่าตรงนั้นไม่ดีตรงนั้นไม่ดี ตรงนี้ต้องรักษาตรงนี้ต้องดูแก้ไขเลยครับ คือให้เราดูแลตัวเราด้วย
อยากให้คุณหมอทำงานต่อไปเรื่อยๆอยู่ที่นี่เลยครับ ไม่ต้องย้ายไปที่อื่นครับ
หนึ่งชีวิตของเราเนี่ยสามารถช่วยได้อีกหลายชีวิตของคนไข้ที่อยู่ในชนบททำให้คนไข้เนี่ยมีโอกาสที่ได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมากมายมหาศาลทีเดียวครับ